สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไกรเกรียง หมู่ที่สาม ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้โอกาสแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารได้รับโอกาสทางการศึกษา พัฒนาชุมชน เพิ่มศักยภาพวิถีชีวิต สร้างค่านิยมและทัศนคติที่ดีให้กับชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถประกอบอาชีพสุจริต ดำรงตนอยู่ในทำนองครองธรรม และยังช่วยแก้ปัญหาการเดินทางไกลยากลำบาก เพื่อไปเรียนหนังสือของบุตรหลานราษฎรในพื้นที่ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอที่ฐานะยากจน ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน ห้าสิบสาม คน ครูตำรวจตระเวนชายแดน สาม นาย และผู้ดูแลเด็กอีกหนึ่งคน ทางโรงเรียนเน้นสอนให้เด็กนักเรียนมีความรู้ด้านการดำรงชีพในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะโครงการฝึกอาชีพนักเรียน ซึ่งศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรไปสนับสนุนการฝึกอบรม การทำขนม การแปรรูปถนอมอาหาร อาทิ ทำเห็ดนางฟ้าอบแห้ง เพาะถั่วงอก น้ำพริกปลาย่าง ปลาแห้งรมควัน ซึ่งนอกจากจะทำไว้บริโภคในครัวเรือนได้เองแล้ว ยังสามารถทำขายและเพิ่มมูลค่าจากวัตถุดิบที่หามาได้ในพื้นที่ โดยเฉพาะปลาชนิดต่างๆที่สามารถหาได้จากเขื่อนศรีนครินทร์ ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ฝึกให้นักเรียนรู้จักการปลูกพืชผักไว้บริโภค โดยใช้พื้นที่จากหน่วยพัฒนาสังคมพื้นที่สูงพุทธอุทยานลำขาแข้ง และพื้นที่ของราษฎรทำการเพาะปลูก โดยใช้น้ำระบบประปาภูเขาสูบน้ำใช้รดพืชผัก และอุปโภคบริโภคในโรงเรียน ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันมาใช้กับเครื่องสูบน้ำจำนวนมาก ในฤดูแล้งขาดแคลนน้ำทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปรและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกันจัดหาแหล่งน้ำให้โรงเรียนและหมู่บ้านของราษฎรในพื้นที่ มีแหล่งน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี แต่ในพื้นที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ด้านการส่งเสริมวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนห้องสมุดโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน และจัดหาหนังสือต่างๆไว้อย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า รวมทั้งผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่